การนอนไม่หลับเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องความเครียด มันมีทั้งฮอร์โมนของเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้รีบมาตั้งแต่ต้นดีกว่า ไม่เคยเลยค่ะ ตรวจสุขภาพครั้งสุดท้ายน่าจะประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว คือตรวจทั่วๆไป พอมาถึงตรงนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่ายอมตรวจดีกว่า เผื่อเราจะได้รู้แล้วเราจะได้ป้องกัน หลับแล้วเหมือนไม่ได้หลับ คือแบบให้นอนดึกแค่ไหนก็ยังตื่นเช้า แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่สดชื่น แล้วเรามีความรู้สึกว่าไม่มีสมาธิในการทำงาน เพลียตลอดเวลา รู้สึกหนักหัวตื้อไมเกรนอะไรพวกนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้ที่มีก็จะมาให้เป็นวิตามินของที่ V Precision อย่างเดียวนะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มให้ที่รู้เลยรู้สึกเลยก็คือไม่ค่อยเพลีย ตอนเช้าเราตื่นมาแล้วเราไม่เพลีย รู้สึกว่าเวลาเราทำงานหนักๆเนี่ย เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าเราน่าจะป่วยแล้วล่ะ แต่นี่คือไม่ป่วย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะพอสมควรเลยค่ะ จริงๆแล้วเรื่องการนอนเนี่ยมันฟังเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่า น่าจะมีหลายๆคนละค่ะ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เราเป็นโรคนอนไม่หลับ หรือว่าหลับไม่สนิท เราก็คิดว่ามันไม่น่าจะส่งผลอะไรมาก แต่ว่าพอเรามาดูจริงๆ มาตรวจจริงๆกับที่ V Precision เนี่ยเราพบว่าการนอนไม่หลับเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องความเครียด มันมีทั้งฮอร์โมนของเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้รีบมาตั้งแต่ต้นดีกว่า เพราะเราก็อายุเราก็เยอะขึ้นไปนะ ร่างกายเราเสื่อมไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้ ลองมาปรึกษาดูก่อน อย่างน้อยก็ได้เห็นว่าตัวเองเนี่ยในตัวเราเนี่ยมันมีความผิดปกติยังไงบ้างนะคะ